เวลาที่เราเจ็บปวดที่เราล้มลุกคลุกคลานนะมันขมขื่นนะ เวลาเราป่วยไม่สบายเป็นไงมันเห็นโทษของร่างกายมันเห็นโทษของวัฏฏะไปหมดเลยเกิดความเบื่อหน่ายนะ เกิดความคลายออกจากสิ่งต่างๆที่ยึดที่หลงอยู่ ตอนสุขภาพดีๆมีทุกอย่างเพียบพร้อมโอ้ก็มองไปนะอยากมั่งอยากมีไม่มีที่สิ้นสุดใช่ไหมล่ะ แต่เวลานอนล้มป่วยไม่สบายอยู่ในโรงพยาบาลเป็นไง ไม่เอาอะไรละขอหายป่วยอย่างเดียว ขอพ้นจากความหนักความร้อนอย่างเดียวเนี่ย เพราะทุกอย่างมันมีคุณค่าในตัวเองนะ ความเจ็บปวดก็ดีความขมขื่นก็ดีนะ ความผิดพลาดความไม่สมปรารถนา ความเจ็บปวดทุกข์ทรมานทางกายความทุกข์ทรมานทางใจ ความบีบเค้นต่างๆก็ดีนะที่เรามองว่ามันเป็นรสขมมันคือยาขมเป็นความขมขื่น อีกด้านหนึ่งมันก็คือขับพิษความหลงให้แก่เรานั่นเองนะ หลงความถือตัวถือตนนะหลงมานะทิฏฐิ นะ หลงอยู่ในความประมาทนะ จนไม่เห็นไม่ได้ตระหนักถึงโทษภัยนะใช้ชีวิตอย่างประมาทไป นะสังเกตไหมบางทีช่วงเวลาที่เราประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยบางทีใจมันพองไปหมดนะ เราก็ประมาทไป สังเกตไหมเวลาเราปฏิบัติสภาวะได้ดีเนี่ยบางทีใจเรามันจะพองนะ กิเลสมันจะพองได้ง่ายบางทีก็เกิดมานะถือตัวถือตน บางทีก็หลงไปเข้าใจว่าเราปฏิบัติได้ดีแล้วนะ บางทีก็ประมาทนะหลงประมาทนะก็พลาดได้ง่ายทีเดียว บางครั้งสภาวะไม่ดีเกิดขึ้นเข้าสภาวะไม่ได้เกิดการติดขัดนะ หงุดหงิดไม่ได้ดังใจนะ เกิดความติดข้องนะ ก็เหมือนสิ่งประเสริฐสิ่งไม่ประเสริฐที่เกิดขึ้นเรามองว่ามันดูมันเป็นด้านที่ไม่ดีด้านลบใช่ไหมล่ะ สังเกตไหมถ้าเราผ่านช่วงล้มลุกคลุกคลานช่วงความเจ็บปวดในชีวิตเนี่ย ถ้าเราได้เรียนรู้สิ่งนั้นนะ จิตใจเรามันจะเติบโตขึ้นมามากทีเดียว เหมือนผู้ใหญ่วัยกลางคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก ไม่ตื่นตระหนกกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะเข้าใจความเป็นไป เหมือนฤดูกาลที่มันผ่านมาผ่านไปนั่นแหละหน้าร้อนบ้างหน้าฝนบ้างมรสุมบ้าง หน้าหนาวบ้างต่างๆเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ธรรมชาติก็เป็นเช่นนั้นมีสุขบ้างมีทุกข์บ้างนะ ที่เรียกว่าโลกธรรมนะ มีลาภบ้างเสื่อมลาภบ้าง มียศบ้างเสื่อมยศบ้าง ได้รับการสรรเสริญบ้างถูกนินทาบ้างมันก็หมุนเวียนแปรเปลี่ยนกันไป เป็นธรรมดาของโลกทุกอย่างมันก็เป็นเช่นนั้นเอง ในวัฏฏะมันก็เป็นเช่นนั้นเองนะ มันมีการหมุนวนแปรเปลี่ยนกันไปนะเคลื่อนถ่ายกันไป เพราะฉะนั้นเข้าสภาวะได้ก็ทำ เข้าสภาวะไม่ได้ก็ทำก็เพียรปฏิบัติไป สภาวะมันเบาสบายก็ปฏิบัติไป บางครั้งมันร้อนมันอัดแน่นก็เพียรปฏิบัติไป เข้าใจทุกอย่างเราไม่ย่อท้อเพียรปฏิบัติไปนะทุกอย่างมันจะมีบททดสอบเข้ามาเสมอให้กระบวนการนะ เจอความหวานบ้างเจอยาขมบ้างมันก็รสชาติของชีวิตนั่นเอง นำธรรมทั้ง7ประการมาเพาะบ่มมาฝึกฝนมาขัดเกลาตัวเองอยู่เนืองๆนะ เป็นวิถีของผู้ที่มีความเพียรเรื่อยไป